สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมซื้อ ที่ขุดใหม่แล้วก็กระเป๋าใหม่นะครับ ผมไปฟาร์มหลังไมค์มาแล้วก็ ไปซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ ผมไปซื้อผึ้งใหม่แล้วก็เปลี่ยนผึ้งให้กลายเป็นผึ้งชนิดแบบอื่นนะครับ แล้วทุกคนก็จะเห็นได้ว่า ผมมีสติกเกอร์แล้ว เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าผมได้จากไหน โอเคครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมไปเจอก็คือ ผมไปเจอ หมีสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่ง แล้วผมก็รู้แล้วว่าการที่เราจะไปตรงนี้ได้ต้องทำยังไง คือเราต้องมี ผึ้งให้ครบตามจำนวนทางที่มันบอกเราถึงสามารถไปได้ อย่างนี้มี 5 ก็ต้องมีผึ้ง5ตัวก่อนเราถึงจะไปได้ อันนั้นเราก็ต้องมีผึ้ง10ตัวเราถึงจะไปได้ ซึ่งมันมี quest ที่ จะต้องไปทาง ที่มันมีผึ้ง10ตัว ซึ่งผมจะต้องแบบ ยอมเสียน้ำผึ้งเพื่อซื้อผึ้งเพื่อที่จะได้หยิบผึ้ง10ตัว โอ้ย นี่ ผมเพิ่งทำ quest ของหมีสีน้ำตาลไป อ๋อ มันมีเวลาจำกัด มีเวลา 40 นาที แล้วก็ผมก็ไป ทำ quest หมีสีดำแล้วผมก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ได้ ไข่สีเงินมา Silver Egg โอ้ ต้องกำจัดแมงมุมก่อน แล้วผมก็รู้แล้วว่าเลเวลคืออะไร ก็คือ ถ้าไอ้ผึ้งของเรามันเลเวลไม่ถึงหรือว่า ไม่เท่ากับตัว monster พวกเนี้ย มันก็จะตี miss เท่าที่สังเกตมานะคิดว่า มีเราจะรีบตรงนี้ ซึ่งเป้าหมายของผมในวันนี้ก็คือผมจะทำ quest ของหมีสีดำให้มันแบบ ได้เยอะๆแล้วก็ ไปซื้อพวก เครื่องมือตรงที่มันเป็น shop ตรง ผึ้ง10ตัว เปลี่ยนออกมาเฉย โอเค เคยเสร็จแล้ว ให้มาเมืองสองก็โอเค โอ้ my god ทำไมเยอะจังเนี่ย ย่อ โอ้ แพงจัง 50,000 เลย ทุกคนคิดว่าผมควรจะซื้ออะไรดี ระหว่างที่ขุดกับกระเป๋า มันก็ดีนะ เมื่อกี้อะไร Apple Planter ทำไมได้ อ๋อ โอเค ปลูกต้นไม้ได้ แต่นี้มันบวก 25,000 capacity เลยนะ แล้วก็บวก convert rate เหรอ มันจะเปลี่ยน เกสรของเราให้เป็นน้ำผึ้งนี้ใช่ไหม โอกาส 50% ไม่ 40% ซื้อแล้วกัน เดี๋ยวค่อยซื้อที่ขุด อันนี้อะไรอ่ะ Play Memory Match โอ้ my god ไม่เอาอ่ะ ความจำไม่ดี โอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวไม่นะ โอ้ยเราทำไปมันเล่นร้านเลย โอ้ โอเค เสร็จแล้ว ไปที่สตรอเบอรี่ โอ้ยไงสตรอเบอรี่ ฟาร์มแล้ว ไม่ทำสิ โอ้ แต่ก็ดีนะ ซื้อกระเป๋าใหม่มันเก็บเกสรเยอะไม่ต้องไปผลิตเป็นเพิ่มบ่อย กระเป๋าเต็มอีกแล้ว โอเค โอ้ยก็ เหลืออันเดียวแล้ว มาเลยไอ้พวกด้วงแมลงเต่าทองแก้วคือสองดอกนะ โอเค เค quest เสร็จแล้ว โอเคเอามา เดี๋ยวไปนี่ดีกว่า ไปซื้อของก่อน มีน้ำผึ้งอยู่ 80,000 แล้ว ช่างมันเถอะ เจอบ่อยแล้ว เฮ้ยไปได้แล้วนี่ slingshot 40,000อันนี้35 40,000นี่แหละ นี่ แล้วผมสงสัยตรงนี้มานานแล้ว มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องเดินตามมา วันนี้ก็ให้บ่อยจังเลยแล้วก็มาเถอะ เฮ้ยลูกเป็ด ลูกเป็ด สติกเกอร์รูปเป็ด มันจะหายไหมอ่ะ ต้องรีบไปเอากัน ไม่ก็ตามจังเลย นี่ เป็ดยาง บวก 10% ผึ้งแล เกสร เนี่ยตัวเนี้ย สงสัยมานานแล้วมาเข้าไปได้ไหมเนี่ย ต้องขุดใช่ไหม อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยราชาด้วง โอ้โหเลเวล7ลิ damage โคตรแรง เดี๋ยวเอาเป็ดมาวางก่อน ตรงไหนอันนี้ sticker book เย่ ก็สำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย